เอ้ยตุ้มตุ้มต่อมต่อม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 มาแล้วเรียบร้อยครับ <laughs> เอาละครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับ ห้าสิบสี่ แอล ที ดี นะครับโอ้หมื่นล้านหมื่นล้านไม่เอานะฮะเรา bet สิบบาทดีกว่าโอเควันนี้ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับ ห้าสิบสี่ แอล ที ดี นะครับและผมคนเดิมนะครับเราจะกลับมาแก้แค้นกันที่หมวกเขียวนะฮะคลิปที่แล้วนี่ผมพลาดท่าให้มันไปนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะสามารถกดดูได้เลยนะครับณตอนนี้ที่มุมบนด้านขวามือนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งปื๊ดออกมาแล้วก็คลิกเข้าไปเลย อ่าส่วนผมจะเล่นเหมือนเดิมครับวิธีการเล่นก็คือการปรับ bet ขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆนะครับก็ดูเชิงดูลาดราวดูลาดพร้าวเอ้ยตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมอีกแล้วนะครับผมให้ได้ลุ้นกันอย่าเพิ่งเข้าเลยนะครับ bet สองบาทตอนนี้อย่ายังเอออย่าเข้านะ bet สองบาทอย่าเข้า scatter นะครับ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเก็บไว้เข้าตอน bet แพงๆนะลูกดีมากโอเค คลิปที่แล้วนะครับผมมาด้วยทุนสองร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็เสียคลิปนี้ผมก็เลยมาแก้แค้นครับฟาดไปเลยครับ หนึ่งพัน ถ้วนนะฮะแล้วก็เล่นมาแล้วพังๆรู้สึกว่าวันนี้ดวงดีนะครับก็เลยต้องแหมต้องประกาศศักดาให้คนเขารู้สักหน่อยได้มา นั่นแหละครับผม เออยังได้อยู่นะฮะ ใช่แล้วครับผมโอเคเกือบไปครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับสามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเราได้นะครับจะมีเกมแบบนี้ให้เลือกเล่นอีกมากมายเลยนะครับผมเกมสนุกๆของ PG เนี่ยมันมาเยอะกันจริงๆเลยมาลดบัตรสามบาทก็ได้วะไม่เข้าโอเค อย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้เขาเรียกคืนทุนนะฮะสวยงาม ได้สิบอยู่นะฮะ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เออวันนี้เราจะมาล่า scatter กันนะครับของหมวกเขียวเห็นเขาบอกว่าแม่งมันออกยากออกเย็นเหลือเกินพี่ทำยังไงถึงจะได้ปกติก็เข้ายากอยู่แล้วครับจริงๆหมวกเขียวเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่ผมชอบมากเพราะว่าเนี่ยเวลามันชิ่งแต่ละทีจะเขาเรียกอะไรนะ Epic Link ใช่ไหมเออก็คือการเด้งเด้งเมกะเวนะครับมันจะส่วนใหญ่จะมีของเมกะเว ก็อีกตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันทำการลิงก์ทำการชิ่งกันเนี่ยบ่อยมากและนานด้วยบางคนแม่งก็เด้งอยู่เงี้ยสิบนาทีเด้งไปเรื่อยเด้งไปเข้าตลอดนะครับใครดวงดีก็ bet สามบาทแตกเป็นพันก็ยังมีนะ bet ห้าบาทนี่ โอ้โห ก็เยอะเลยนะครับส่วนใหญ่ที่เขาได้แตกเป็นหมื่นกันคือมันจะ bet ละสิบบาท bet ละยี่สิบบาทขึ้นไปนะเดี๋ยวเราจะไล่ bet ไปเรื่อยๆแล้วกันเนี่ยห้าบาทถ้าเวลามันหมุนไม่เข้าเงี้ยเราก็ต้องปรับหาคลื่นนะหาจูนเหมือนกับว่า เราหาจังหวะนะครับว่ามันมันจะแตกในในใน bet ไหนอะไรอย่างนี้นี่สังเกตไหมว่าพอเวลา bet ถูกๆปุ๊บนี่ไอช่องพวกนี้มันโคตรเล็กเลย แหมมากันถี่เหลือเกินแต่พอเนี่ยเพิ่ม bet ห้าบาทปุ๊บช่องแม่งรู้สึกจะหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะ เออนี่ได้อยู่ครับผมโอ้ได้ซิก้าด้วยไม่เคยได้เลยโอเคมาเกือกม้า อย่างนี้ยาวไปยาวไป ยาวไหมโอ้ยทำไมไม่ได้แพงมันฝรั่งก็ได้ เนาะ เออ ลงมาแมมสวย อืม ไหลไปครับ ก็วิธีการเก็บ free spin ของมันนะครับ เราก็คือต้องทำการชิ่งอย่างนี้นะฮะ บางคนก็ชิ่งยาวจนไปถึง scatter เลยก็มี scatter แล้วขนาดเข้าแล้วมันก็ยังไม่หยุดชิ่งอีกก็มีนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะ สามารถสมัครเข้ามาเล่นกับเราได้เลยนะครับ โอ้โห เกมนี้มันชื่อเกมว่าหมวกเขียวนะ ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Leprechaun Riches อะไรสักอย่างนึง แต่ผมเรียกแต่หมวกเขียวหมวกเขียวนะครับผม โอ้ดอกนี้จัง โอ้ถ้าเป็น bet ห้าบาทนะ จังบอกเลยจัง นี่สองบาทได้เฉยนะเนี่ย เด้ง เออ โอ้ยังแจกน้อยแต่แจกนะ อ่า ก็ซ่อมไปนะสิบห้าบาท ซ่อมไป อ่า มันว่าวปุ๊บเนี่ยสองสามครั้ง อ่า โอเคยังเข้าอยู่ ผมก็ย้ำไปครับสองบาทมันเข้าอยู่ ผมก็ย้ำไปก่อน เนี่ย ย้ำไปมันเข้าอยู่ จนกว่ามันจะว่าวบ่อยๆครับ เวลามันหมุนว่าวแล้วก็ค่อยเพิ่ม bet นะ ขนาดมีเป็นพันผมยังเล่นบาทสองบาทเลยเห็นไหมอืม สองบาทไม่เข้านี่ อย่างนี้เข้าอยู่นะ เข้าอยู่ผมก็ย้ำนะครับ เอาให้มันหมด เอาให้มันหมดไป มาลูก เออ มันฝรั่ง หอมกรุ่นทุกเช้า เออ สวย อุ้ย วายไม่ได้ใช้นะ น่าจะมาช่องสองช่องสามโอเค แล้วก็เพิ่ม bet นะฮะสามบาท ไม่ถูกแล้วก็ลดลงมาหาขึ้นจูนปรับขึ้นลงหลอก อ่าสามบาทมาเนี่ย อย่างเงี้ยเล่นดูเล่นได้นะครับ ย้ำได้ ย้ำสามบาทได้ เคมา โอ้โห ยาว อย่างนี้ยาวแน่เลย ยาวแน่เลย อืม อีกนิดนึงนะฮะ อ่าสามย้ำไปครับ ย้ำไป ไม่มีอะไรแล้วก็ย้ำไปนะครับสองบาท ชิวๆนะครับ เรียบร้อย เอ้ย ไม่เรียบร้อย เกือบนึกว่าเคตกลงมา เออ แจกน้อยแต่แจกนะ เดิน bet เบาๆนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับสำหรับเกมหมวกเขียวนี่ค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาสู้กับมันนะครับ แต่ว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่สามารถนั่งเล่นได้ทั้งวันเลยอ่ะ ตัวเนี้ยแบบ เออ ชิลเหลือเกิน แต่มันต้อง bet มันต้อง bet มีราคาซะหน่อยนะ อย่า bet บาทหนึ่งนะ บาทหนึ่งนี่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเข้า บาทหนึ่งเอาไว้จ่ายค่าครูดีกว่าห้าบาทเงี้ย มา ต้องมาแล้วล่ะ เอ โอ้โห มาผิดช่องครับผมสลับกันนะครับ มาผิดช่อง โอเคสิบบาทนะครับ ผมเพิ่ม bet นะ เพราะว่าผมว่าวนะ อืม มันจะถูกหรือเปล่าเนาะ ย้ำไป เข้าอยู่นะ เข้าอย่างนี้ผมย้ำนะครับ โอเคมา เออ ลุ้นอะไรดีวะเนี่ย เออเกือกไม้ยังได้อยู่ ได้อยู่นะครับผม เออ เอาเยอะๆ ไป ไปไกลๆ อือหือ อย่างนี้ต้องย้ำนะ ลดดีกว่าครับ ถอน อ่า ถอน bet ถอน bet ลงมา อ่า อ่า มันเข้าอยู่ มันเข้าที่สามบาท ผมก็จะย้ำไป ย้ำไป เรียบร้อย สวยครับ โอ้โห เคลียร์ map อย่างนี้เขาเรียกเคลียร์ map นะ ล้างหมด เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาเป็นเสาเลยนะฮะ อย่างนี้คือตั้งใจแบบว่าไม่เข้านะ <laughs> โอเค โอเคครับ สวยขนมปังช่องแรก อือหือ อีกนิดเดียวนะฮะ bet สามบาทนี่ก็มาดีนะครับ จริงๆก็สำหรับวันนี้เนี่ยตั้งเป้าไว้เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้ตั้งเป้าไว้นะ จริงวันนี้นี่คือตั้งใจว่าจะเล่นจนถึง bet สักห้าบาทสิบบาท แล้วก็เข้า feature ด้วย นี่คือเป้าหมายที่ตั้งไว้จริงๆ ต้องต้องเข้าด้วยนะ ผมจะเอาให้เข้า free spin เลย มา โอ้โห วายช่องสองยังไม่ได้ใช้อีกนะ วัยรุ่นอเมริกา อือหือปะเสียสิบบาทละ เอาเอาจริงนะนะ เอาจริงนะ ลดละ ลดละ ต้องมีการหลอกกันละ เข้าอยู่ เข้าอยู่งี้ย้ำได้ ปิดเทอร์โบดีไหมวะ เห็นเขาบอกว่าให้ปิดเทอร์โบนะ ปิดเทอร์โบหมุนใช่ไหม ไม่สะใจแบบเพื่อนๆ ผมชอบเปิดเทอร์โบอ่ะเนี่ย มันตึ้มตึ้มเลย อืม ถ้ามันเข้ามันก็ตึ้มเลย เอ้ย เกือบ โอ้โห หน้าเมื่อกี้ถ้าเข้าขึ้นมาก็หมื่นแปดเย็ดแม่ ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอเค อย่างนี้ได้อยู่ครับ ค่อยๆเก็บไป เราค่อยๆเก็บไปมา ว่ามึงแปลงร่างกลับชาติมาเกิดเป็นเจเนี่ยนะ หืม เสียสิบบาทแล้วนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เอาละ bet สิบบาทแล้ว bet สิบบาทแล้ว เอาเฮ้ย ตุ้มตุ้มต่อมต่อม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 ที่ bet สิบบาท เอาละงานนี้ งานนี้ งานนี้ มาแล้วเรียบร้อยครับ โรงเรียนจีน ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กับ สิบห้า free spin ของเกมหมวกเขียวนะฮะ เฮ้ย มา เริ่มมาเลยนะฮะ ไม่ยากครับ มันจะทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเข้านะครับ แต่สำหรับหมวกเขียวแล้ว ผมบอกเลยว่าการทวีคูณเนี่ย มันเป็นอะไรที่โคตรจะดีเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันต้องมี มันต้องมีภาพจำก่อนนะฮะ หลายคนจะไม่เห็นนี่คือตัวอย่างนะฮะ มาเก็บคูณก่อนลูก นี่ อันนี้ขอเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันเก็บคูณให้มันเด้งกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะมา อย่างนี้สวยครับผม เจ โอ้โห เต็มหน้าเย็ดเข้ แล้วเป็นฟรีสเจอร์ด้วย มันฝรั่งทอดกรอบ เก้าสิบหกคูณห้า แปดร้อย เอ้ย ไม่ใช่ แปดร้อย ถุย สี่ร้อยแปดสิบ เกือบแล้วกู อืม เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ โอ้โห อย่างนี้ Infinity Combo บอกเลย บอกเลย สี่สิบสามคูณเจ็ด เข้าไปอีก ขี้แตก มาอีกไหม อื้อหือ แค่นี้ก็พอแล้ว ดอกเดียว แล้วยังเหลือข้างหลังอีก เก้า free spin โอ้โห สบายใจ คูณแปดนะฮะตอนนี้แล้วยังเหลือข้างหลังอีกเก้า free spin นะ เราเก็บไปถึงคูณสิบนี่ก็ โอ พี แล้วนะคูณยี่สิบมา มาเรามาสร้างฝันต่อดีกว่า มาเข้าเหอะเข้าเหอะอย่าบอกนะว่าฟรีแล้ว มันต้องให้อีกนี่อีกตั้งหกครั้งมาเร็ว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  เฮ้ยโอ้โห อะไรวะ ฮึบ ไม่ผมว่าไม่น่าจะให้นะฮะถ้ามาแนวนี้เนี่ยมาแบบแตะปุ๊บแล้วก็เงียบๆเนี่ยเอาเฮ้ยมันให้อยู่เว้ยให้อยู่เว้ยอย่างนี้ยาวถ้างั้น ฮอดบ้านฝางไหม ฮอดบ้านฝางไหมเออยาวไปครับ เอมาโอ้โหไม่มานะฮะ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับโอ้โหคูณสิบอีกสองครั้งไม่ไม่น่าจะให้แล้วนะครับน่าจะให้เท่านี้ครั้งสุดท้ายในตำนานไหมครับ โอเคไม่ตำนานไม่เป็นไรนะฮะ สวยนะครับก็ในที่สุดนะครับก็กลับมาแก้แค้นจนได้นะครับหมวกเขียวนี่กูเอาจนได้กูบอกเลย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe พวกเราด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน see you next day แล้วเจอกันครับผม
If you don't wanna change, I can help you out. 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 I can help you out.